โสดอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าโสดอยู่ อยากมีความรักที่ดีและมีคุณภาพ วันนี้จะพามาเช็คลักษณะผู้ชายตามตำราโหงวเฮ้งที่ไม่ต้องดูดวงเป็นก็แค่ดูบุคลิกภายนอก ก็พอจะรู้ได้ค่ะว่าคนคนนี้จะพาชีวิตเราดีขึ้น หรือจะพาชีวิตเราแย่ลงค่ะ คนคนนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องรวยล้นฟ้าพร้อมที่จะไปเรานะคะ แค่อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจไม่ทุกข์ใจ รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย ลักษณะโหงวเฮ้งผู้ชายที่ดีมีอยู่หกลักษณะเช่นกันนี้ค่ะ ข้อหนึ่งเป็นคนที่มีใบหน้าอิ่มเอิบสดใส หน้าผากโหนกนูนได้รูปไม่บุบเว้านะคะ แสดงถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล เป็นคนที่มีเมตตาและมีปัญญาดีค่ะสองคิ้วที่เรียงตัวเป็นระเบียบไม่ขาดตอนนะคะ คิ้วพ้นหางตาค่ะ แล้วก็ไม่เข้มหนาจนเกินไป บ่งบอกถึงเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีเหตุผล มีความเป็นตัวตนค่ะ แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ดีไม่ขึ้นไม่ลงง่าย เป็นคนที่จิตใจแน่นอนค่ะสามดวงตาสดใสไม่ขุ่นมัวนะคะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ คนที่ตาล็อกแลกไปมาเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงใจนะคะ ข้อสี่ค่ะโหนกแก้มต้องเต็มอิ่มไม่ตอบไม่แฟบแสดงถึงอำนาจบารมีและความสามารถในการจัดการและบริหารค่ะ ข้อห้าจมูกเป็นสันต้มอิ่มเอบโดยเฉพาะปลายจมูกนี้นะคะ ถ้ามีเนื้อหน่อยนะคะ จะเป็นคนเจ้าทรัพย์ค่ะ เป็นขุมทรัพย์เลยไม่ได้บอกถึงสมบัตินะคะบ่งบอกถึงการบริหารการเงินที่เป็นค่ะ ข้อห้านะคะริมฝีปากจะต้องอิ่มเอิบ ปากแย้มเล็กน้อยไม่ดำคล้ำแสดงถึงความเป็นคนที่มีโลกทัศน์ดีค่ะ สุขุมมีวาทศิลป์มีโชคลาภจากการเจรจา และผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะคางมนมีเนื้อ และที่สำคัญนะคะ ไม่บุ๋มไม่ปริ้นนี่คือมีความยาวรอบตับใบหน้าค่ะ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีบริวารดีแล้วก็มีสุขภาพดีด้วยค่ะจำไว้นะคะโหงวเฮ้งเป็นเพียงเครื่องมือในการดูดวงของผู้ชาย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตัดสินใจตามตำราโหงวเฮ้งเป็นลักษณะแค่ภายนอกเฉยๆ อาจไม่เท่ากับการกระทำไม่มีใครสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เลือกคนที่บดีกับหัวใจ เราจะใช้แค่โหงวเฮ้งเป็นแว่นขยาย แต่ไม่ใช่คำตัดสิน คุณจะต้องใช้สติปัญญาและความรู้ของคุณเลือกให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเลือกผิดชีวิตพังค่ะ